ชายคนนี้เป็นนักมายากลที่ดูเหมือนคนธรรมดา ผู้ชมไม่จดจำเขาเพราะมายากลของเขาน่าเบื่อ แต่ถ้าคุณเป็นผู้เชี่ยวชาญคุณจะรู้สึกว่ามายากลของเขาแทบเป็นไปไม่ได้ เขาถามผู้ชมที่นั่งอยู่ด้านล่างว่าเขาเดินทางมาจากที่ไหน และตอบได้ก่อนที่พวกเขาจะเปิดปาก เขาไม่แตะต้องผู้หญิงเลยแต่บอกว่าโซ่ของเธอจะหล่นลงใน 3 วินาทีแอลมันก็เกิดขึ้นจริง มายากลของเขาไม่ได้พึ่งพาความรวดเร็วของมือ แต่พึ่งพาความสามารถพิเศษของเขา เขาสามารถมองเห็นสิ่งที่เกิดขึ้นล่วงหน้าได้ 2 นาที เมื่อเขาต้องการเงินเขาจะไปที่คาสิโน ยืนหน้าตู้ slot machine และคว้าแจ็คพอตได้ทันที เขาไปที่โต๊ะไพ่และภายในไม่กี่นาทีชิปของเขาก็เพิ่มเป็น 2 เท่า แต่เขาไม่เคยวางเดิมพันสูงเพราะเขารู้ว่าการแสดงออกมากเกินไปอาจนำมาซึ่งปัญหา วันนั้นขณะที่เขาเปลี่ยนเงินอยู่ๆมีชายน่าสงสัยเข้ามายืนข้างๆ นักมายากลมองเห็นทันทีว่าชายคนนั้นเป็นโจร และจะฆ่าคนบริสุทธิ์สองคน ไม่มีเวลาคิดเขาวิ่งเข้าใส่โจรกระโดดขึ้นไปและหยุดอาชญากรรมที่กำลังจะเกิดขึ้น เขายึดปืนของโจรได้แต่ผู้คนกลับเข้าใจผิดว่าเขาเป็นโจร ตำรวจถูกเรียกมาและเขาตกอยู่ในอันตราย เขาไม่เสียเวลาหลบหนีเข้าไปในฝูงชนทันที ทีมรักษาความปลอดภัยของคาสิโนไล่ตามเขา แต่เกมที่แท้จริงเริ่มขึ้นที่นี่ เขาซ่อนตัวอยู่หลังลูกค้าสองคน ก้มลงผูกเชือกรองเท้าและหลบหนีจากยามคนแรก เขายืนขึ้นหันตัวปิดตาหลบยามคนที่สอง ดูนาฬิกาจับจังหวะเวลาได้สมบูรณ์แบบเดินเคลื่อนไปกับฝูงชนและหลบสายตาของยามคนที่สาม เขาเข้าสู่ทางเดินด้วยจังหวะที่แม่นยำ และหลบยามคนที่สี่ได้ เขาจับจุดบอดของยามคนที่ 6 และ 7 ได้ และหลบหนีไปอย่างแนบเนียนจนพวกเขาไม่รู้ตัว กล้องวงจรปิดของคาสิโนแสดงว่าเขาอยู่ทุกหนแห่ง แต่ไม่มียามคนไหนมองเห็นเขา เขาเข้าไปในห้องน้ำถอดแจ็คเก็ตและเสื้อออก ขโมยหมวกของชายที่กำลังล้างหน้า แล้วเดินออกมาเหมือนคาวบอย เขาก้มตัวหน้าตู้กดน้ำและหลบยามคนที่ 8 และ 9 ได้ เขามาถึงประตูทางออกของคาสิโน เมื่อพนักงานบริการหันเหความสนใจไปเพียง 2 วินาทีเขากระโดดขึ้นรถสปอร์ตและหลบหนีไป